เล่นสอนนี้ ผิดหรือถูกอะไรก็ได้
อือฮึหนูจะลองให้ดูใช่ไหมคะ
ใช
อัน่นี้ก็จะเป็นแบบเหมือนแบบ คิดเป็น
ต่อ ฮอสต่อฮอสต่อฮอสอะไรอย่างงี้
อันนี้
ผิดเราก็จะกดถูกมันของมันได้
สวัสดีค่ะ
อะไรค่ะ
ก็มาพบกับลินากับจูนอีกแล้วนะคะวันนี้ลินาจะ
กดเล่น
กดเล่นโอเคก็คือวันนี้ค่ะจูนจะมาแนะนำหนังสือชุดหนึ่งที่มันเข้ามาพร้อมกับปากกาแบบนี้ซึ่งแบบว่า เล่นแล้วก็สนุกมากนั่นก็คือชุด IQ Pen ปากกาจิ้มหาคำตอบของค่าย MIS ค่ะ ซึ่งในกล่องเนี่ยก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะใหญ่ๆแบบนี้เลยใหญ่แบบนี้เลยบึ้มๆเลยค่ะก็จะประกอบไปด้วยหนังสือ8เล่มที่มันจะมีกิจกรรมให้เด็กๆเนี่ยได้ลองทำแบบลองตอบดูว่าถูกหรือผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
แล้วก็มีพี่หมีกับพี่พอล่ากระต่าย
ที่จะมาช่วยสอนใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็
แล้วก็มีเรื่องสอนนี้ ผิดหรือถูกอะไรก็ได้
อือฮึก็คือยังไงคะถ้าเกิด
มีหนังสือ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 
ถ้าสมมติเราตอบจิ้มก็คือเขาจะแถมปากกาเพื่อที่จะดึงดูดความสนใจของเด็กๆในการทำกิจกรรมกับหนังสือเหล่านี้ทั้ง8เล่มนะคะก็คืออย่างเช่นแบบประมาณว่าถ้าสมมติว่าเขาถามว่าตัวนี้ตัวเขาถามว่าตัวนี้ตัวอะไรกอไก่แล้วเราไปจิ้มกอไก่ถูกเนี่ยก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแล้วก็ตึ้ดึงแต่ถ้าเกิดสมมติตอบผิดก็จะเป็นสีแดงแอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆก็จะแบบว่าอยู่กับหนังสือเล่มนั้นได้นานมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ
หนึ่งสอง เดี๋ยวจะ
หนูจะลองให้ดูใช่ไหมคะ
ใช
อ่ย่างเช่นอันนี้ เรื่องเกี่ยวกับ My Daily Routine สมมุติว่าตอนเช้าเราทำอะไรคะตอนเช้าเราทำอะไรอลินาจิ้มเข้าไป
อันนี้
แล้วถ้าเกิดอันนี้คือทำอะไรคะ
แบ่งฟัน
แปรงฟันอันนี้คือถูกและอันนี้คือทำอะไรคะมี shower อยู่ก็คือ อะไรแบบนี้ค่ะก็คือมันก็จะ อะไรแบบนี้ค่ะก็คือเด็กๆก็จะอยู่กับตัวหนังสือเนี้ยได้นานมากเลยนะคะก็คือ กล่องเนี้ยคือราคาตามกล่องเขาขาย 1,150 แต่ อันนี้เป็นงานแบบไปฝากหิ้วงานเปิดบ้านได้มาชุดละ199คือรู้สึกชนะเลิศอะรู้สึกชนะเลิศสุดๆในการที่แบบว่าได้ชุดนี้มาเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าใน8เล่มเนี่ยมันมีเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะเล่มแรกก็ที่ลินา เล่นไปเมื่อกี้นะคะก็คือ My Daily Routine ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องตื่นเช้ากิจวัตรประจำวันต่างๆไปโรงเรียน
เอาวันนี้ก่อน
มีแบบว่าการจับคู่
จับคู่สี
จับคู่สีจับยังไงคะ
นี้
เอาใหม่ แต่ว่ามันแต่อย่างที่เห็นนะคะ ถ้าเกิดองศาที่ลูกกดเนี่ยมันไม่ดี เนี่ยมันก็จะถือว่ามันก็จะตอบผิดอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วมันถูกนะ แต่ว่าต้ององศาดีนิดนึงในการแบบกดเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีเล่มเกี่ยวกับ Animal ก็จะเป็นแบบว่าจับคู่ให้หาเงา
หนูจะเอาจับคู่ นี้
อะไรอย่างนี้ค่ะ จับคู่ ถูกค่ะ ตัวอะไรบอกกล้องด้วยสิคะบอก อันนี้เป็นแพนด้าเหรอคะ
ใช่
ถูกค่ะ
ลาลานี้เป็นแกะชีฟ
ก็จะแบบอธิบายเรื่องของสัตว์ต่างๆนะคะ มีทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำไปจนถึงแมลง แล้วเขาก็ในแต่ละกิจกรรมเนี่ยเขาก็จะแทรกเรื่องการนับจำนวน การคิดแบบเป็นตรรกะอะไรเงี้ยค่ะ เข้าไปด้วย ก็คือในเรื่องของโจทย์อะค่ะ อาจจะต้องให้คุณแม่เนี่ยอธิบายให้ลูกฟังก่อนว่าอันเนี้ยเขาโจทย์ตั้งว่าอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ยังทำคนเดียวไม่ได้ในตอนแรกในครั้งแรกนะคะ แต่พอเหมือนพอเขาได้เล่นครั้งแรกไปแล้วครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยเขาจะเริ่มเล่นเองได้เขาจะเข้าใจว่าอ๋ออันนี้หมายถึงอะไรเนี่ย จะเป็นเรื่องของ shape color แล้วก็ pattern ต่างๆ ก็จะเป็นแบบอันนี้คือสีอะไร
สีส้ม
อ่าฮะ
สีเหลือง
อันนี้เรื่อง shape แม่เล่น อันนี้คือรูป oval นะ อันนี้คือวงกลมนะ อันนี้คือ rectangle นะ อันนี้คือ star นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ
เนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนแบบ คิดเป็น
star horse star horse star horse อะไรอย่างงี้
อันนี้ ต่อไปก็จะเป็น ABC ค่ะ ABC
ให้ หนูเล่น ให้ใช่ไหม พ่อแม่เล่นอะไรบ้างล่ะเด็กก็ถืออะไร อย่างนี้บ้างอะไรอย่างนี้
ค่ะ
A และต่อ B
B B B แล้วอะไรต่อ C และนี่อะไรคะ
C
D
D
E
E F G
แล้วก็อย่างเงี้ยก็เป็นภาษาไทยค่ะ ภาษาไทยเขาก็จะมีสอนแล้วก็ให้เราว่า
ก็เอ้ยก็ไก่ข้อไข่อยู่ในเล้าข้อขวดของเราข้อควายเข้านะ
เขาก็จะมีแผ่นกิจกรรมให้ทำอย่างเช่น อันนี้คือฝอฝา อันไหนคือฝอฝาบ้างนะ แล้วก็จิ้มไป อันนี้คือถูกอะไรเงี้ยค่ะ ในแต่ละหน้ากิจและกิจกรรมเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน
นี่ด้วยแอร์บอลลูนอะไรอย่างงี้นี่
ค่ะ
ถ้าเรากด ผิดเราก็จะกดถูกมันของมันได้
เรื่องเกี่ยวกับตัวเรานะคะ
มีอะไรอย่างอื่นเยอะแยะ แย่ แย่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 เลยต่อมาก็เป็น
ตัวเราก็จะเป็นในเรื่องของรสชาติเปรี้ยวหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่ที่ พวกเสื้อผ้าใส่ที่ไหนอะไรยังไงอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ1
นี่
2 3นับเลข1 2 3นับจำนวนรู้จักตัวเลขแล้วก็นับจำนวนได้
ให้ เพื่อนดู
ให้เพื่อนๆดูนี่ไงอันนี้คือเลข1ใช่ไหมคะอันไหนคือเลข1ก็จิ้มลงไปอันนี้และอันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ก่อน
fruit กับ vegetable นะคะก็จะทำให้เด็กๆรู้จักเกี่ยวกับผักผลไม้ต่างๆให้เด็กรู้จักกับผักผลไม้ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะอันนี้เราก็จะสอดแทรกเรื่องจำนวนไปด้วยอย่างเช่นประมาณนี้ว่ามีแอปเปิล2ลูกไหนหาอันที่เป็นผลไม้อื่นๆที่มีจำนวนเท่ากับแอปเปิลซีอะไรเงี้ยค่ะอย่างนี้มี coconut ลูกนึงอะไรที่มีลูกเดียวคะ
นี่สตรอเบอรี่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็คืออันนี้อะไรอย่างงี้นี่ อันก็คือนี่นี่อะไรอย่างงี้นี่
อ๋อค่ะนักเลงมากๆโอเคอ่ะนั่งสรุปก่อนสรุปอ่ะโอเคก็สรุปว่าอันนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งชุดถ้าเกิดสมมติว่าเจอว่ามันมีลดราคาเอาไว้เลยนะคะ 199นี่คือถือว่าคุ้มมากกับการที่แบบว่าได้หนังสือตั้ง8เล่มกับแบบไอ้ปากกาที่มันดึงดูดความสนใจของลูกเงี้ยค่ะเอาไว้
แล้วก็
จุนว่า ลดราคาค่อยซื้อเพราะว่าถ้าเกิดราคาเต็ม 1,100 กว่าบาทเนี่ยจุนว่าคิดหนักแล้วในยุคนี้นะคะก็ยังไงลองฝากกันดูนะคะ D
D
E
E F G
โอเคก็จะเป็น อันนี้
H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.